พบกันอีกเช่นเคยในทุกๆสัปดาห์นะครับกับผมและทีมงานรายการข่าวข้ามคืนช่วงนี้ฝนตกบ่อยอากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพให้มากกว่าเดิมนะครับมาเริ่มกันที่ข่าวคราวในรอบสัปดาห์ของเรากันเลยครับเริ่มงานแรกกันที่ The People สื่อออนไลน์ที่นำเสนอเนื้อหาสร้างสรรค์จากเรื่องราวของคนแบบเจาะลึกในทุกแง่มุมจนถึงบทวิเคราะห์วิธีคิดของบุคคลผู้ที่มีบทบาทในการเปลี่ยนแปลงสังคมจากอดีตปัจจุบันจนถึงอนาคตได้จัดงาน Shall We Sleep ถอดรหัสลับการนอนเพื่อนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นภายในงานจัดเวทีเสวนาในหัวข้อถอดรหัสลับการนอนจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนชีวิตให้ดีขึ้นทุกเช้าจากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญในด้านเวชศาสตร์การนอนหลับและผู้ทรงคุณวุฒิที่มาถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับการนอนได้ความรู้กันไปแบบครบถ้วนจริงๆเลยครับงานนี้
การนอนของเราเนี่ยจะถูกปล้นออกไปเรื่อยๆด้วยความก้าวหน้าของสื่อเทคโนโลยีนะครับในความเร้าใจหลายๆอย่างทำให้นะครับอาจจะนำไปสู่ปัญหาหลายๆอย่างที่จะตามมา ก็เลยอยากจะชักชวนเพื่อนๆนะครับมาร่วมกันสร้างความตระหนักที่มีต่อคุณค่าของการนอน นอนอย่างมีคุณภาพเพื่อนะครับสร้างชีวิตที่ดี แล้วก็ผลักดันประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยครับ และเราหวังว่านะครับเรื่องการนอนจะเป็นเรื่องที่ได้รับการบรรจุเป็นนโยบายของภาครัฐสสสพูดเรื่องอื่นมาเยอะแล้วครับแต่ยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการนอนมากเท่าที่ควรครับเราคิดว่าถึงจุดแล้วครับที่ประเทศนี้ควรจะให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากขึ้น เพื่อผลักดันประเทศไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ
ไปต่อกันที่สำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติองค์การมหาชนหรือ เอ็น ไอ เอ กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมจัดพิธีมอบรางวัลนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันนวัตกรรมแห่งชาติเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถด้านนวัตกรรมในฐานะพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทยพร้อมเชิดชูเกียรติและเผยแพร่ผลงานของนักนวัตกรรมไทยผู้ริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานนวัตกรรมที่โดดเด่นเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมอีกด้วยครับ
วันนี้นะอย่างที่เราบอกครับปีนี้เราจัดที่พารากอนฮอลล์นะคะ ซึ่งก็เป็นที่ที่แบบเป็นใจกลางในการที่จะโชว์ถึงง่ายๆ เข้ามาปุ๊บจะเจอนิทรรศการของผู้ประกอบการ ที่เป็นเรื่องของไม่ว่าขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ ทางด้านเศรษฐกิจสังคมนะด้านสังคมและการออกแบบ หรือว่าผลิตบริการด้านสื่อและการสื่อสาร แล้วก็จะเจอเรื่องขององค์กรนวัตกรรม รวมถึงมีการถวายความเคารพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ตรงข้างหน้าเข้ามา หลังจากนั้นข้างในก็จะเป็นพิธีการมอบรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ แล้วก็จะมีการเลี้ยงกาล่าดินเนอร์เพื่อเป็นการเชิดชูเกียรติคนที่เราทั้งหมดค่ะ
ในที่สุดก็เดินทางมาเปิดสาขาแรกในประเทศไทยสำหรับกระแสความนิยมในตลาดขนมหวานอย่างดัตโดนัท โดนัทแบรนด์ดังจากสหรัฐโดยชูไฮไลท์แป้งเค้กโดนัทในการทำสดเป็นเจ้าเดียวในไทยพร้อมเลือกท็อปปิ้งแบบที่ชอบ Made to Order มัดใจลูกค้าบนชั้น M สยาม Discovery บนพื้นที่กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางเมตร สามสิบ ที่นั่ง
First of all, thank you all so much for coming. Um, during my speech, I've explained that my daughters, who grew up in the States, are a huge fan of Duck Donuts, and we wanted to make sure that perhaps the Thai uh, people could also share.
ตัว ingredient เนี่ยเรา import มาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีความพิเศษมาก แล้วก็ ลูกค้าของเราเนี่ยจะไม่มีคนที่ ได้อาหารที่ไม่ร้อน เย็นชืดไม่มีรสชาตินะนี่คือความพิเศษของ Duck Donuts ครับ
ปิดท้ายกันที่ แปดสิบหก ภาพยนตร์โดยผู้กำกับ แม็กซ์ ภัทรกิจดวงสนิท เสนอผลงานชิ้นล่าสุดกับภาพยนตร์ Let Me Tell You รักเธออยู่รู้ไหม ภาพยนตร์โรแมนติกคอมเมดี้สำหรับทุกช่วงอายุ หลากหลายอารมณ์ครบจบในเรื่องเดียว จัดขึ้นณเมเจอร์รัชโยธิน โรงภาพยนตร์ที่ สิบสาม รอบเดียวและสามารถรับชมได้อีกครั้งแบบสตรีมมิ่งทาง วี ที วี ในวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
พี่เขาก็ ไม่เห็นจะเหมาะกับมึงตรงไหน
จะเหมาะหรือไม่เหมาะ กูควรเป็นคนเลือกเองปะวะ
แสดงหน้าใหม่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยฮะผู้กำกับเนี่ยก็คือสามารถ ใส่ความคิดของผู้กำกับลงไปสิ่งที่ผู้กำกับต้องการ direction ของผู้กำกับที่ต้องการเนี่ยฮะลงไปกับตัวนักแสดงได้เลยซึ่งดังนั้นงานที่ออกมาเนี่ยจะค่อนข้างนะฮะ มาในรูปแบบของการที่เข้าถึงตัวละครจริงๆมากกว่าในใน
สำหรับค่ำคืนนี้ผมและทีมงานขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ